สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ เก้าถ้วย ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ อาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ นะช่วงนี้เขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะ จะพูดจะคุยอะไรกับใครนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ มีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆ การสมัคร การสอบ การแข่งขัน การรองาน การสมัครงานนะคะ จะได้ดีนะคะ หรือว่าธุรกิจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนตัวนะคะ มีโอกาสจะมีก็เรียกว่าแจมตลาดได้นะคะ สามถ้วยเกี่ยวข้องกับหมู่คน เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพัน มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน พักผ่อนร่วมกัน บางคนมีโอกาสได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ เฉลิมฉลอง สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์ช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ กินทานอาหารนอกบ้านนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความสุขความสมหวังนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือบางคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่บางคนนะคะ มีโอกาสถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้โดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะ เสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขเก้าหนึ่งสามหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่งสามหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร ขอโทษค่ะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ The Chariot ช่วงนี้คนวันจันทร์มีดวงเดินทางนะคะ บางคนถึงขั้นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ หรือใครที่อยากได้รถใหม่นะคะ ซื้อรถใหม่ รีไฟแนนซ์รถใหม่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสสมหวังนะคะ เรียกว่ามีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ราชาไม้เท้าการงานมีความมั่นคงนะคะ มีดวงเริ่มงานนะคะ มีโอกาสขยับขยายงาน หรือบางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ นะในเรื่องของการงานมองโดยรวมคนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่ามีโอกาส เติบโตในตำแหน่งหน้าที่ของการงานได้ด้วยนะคะ หรือว่าการงานการ การรองงานการสมัครการสอบการแข่งขันช่วงนี้นะคะ ได้ดีนะคะ The World นะคะนะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนการทำวีซ่านะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ หรือว่างานทางด้านประเภทออนไลน์โซเชียลโดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ หรือว่าการไลฟ์สดนะคะนะ ค้าขายโลกโซเชียลนะคะ ประเภทผู้หญิงผู้หญิงนะคะนะ เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะนะอาหารเสริมเสื้อผ้าหน้าผมพวกนี้นะคะ โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันเดินทางนะคะ ร่วมกันนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์ หรือว่าทางโลกโซเชียล บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเจ็ดศูนย์สามหนึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ กัลยาณมิตร ช่วงนี้จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆ หรือว่าตัวของคนวันอังคารเองช่วงนี้นะคะ มักจะเขาเรียกว่าคิดดีกับคนอื่นนะคะ รวมทั้งตัวเราเองก็ไม่มีศัตรูนะคะ ช่วงนี้นะคะ มักจะมีเพื่อนนะคะนะกลุ่มถ้าเป็นธุรกิจก็จะมีลูกค้าประจำนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ ลูกค้าเก่าๆ มักจะเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะ The Sun นะคะ ความโชคดีความดวงเฮงนะคะ ความสุขความแฮปปี้นะคะ จะมีโชคมีลาภจากจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรัก ใครรองานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนได้ ใครที่ทำอยู่แล้วก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือน หรือว่า ได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วย หรือเรียกว่าคนวันอังคารช่วงนี้เป็นคนมีแสงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวาร จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ นะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ต้องเก็บต้องออมด้วย หรือบางคนอาจจะได้จากบุตรหลานบริวาร โดยเฉพาะบุตรหลานบริวารที่อยู่ห่างไกลนะคะ อาจจะนำข่าวดีมาฝากนะคะ The Magician ดวงดีนะคนวันอังคารนะคะ The Magician เขาเรียกว่ามีโอกาสเริ่มงานใหม่ หรือว่าใครบางคนกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆก็ได้นะคะนะมีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ของการงานนะคะ บางคนอยากต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะนะอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ก็สามารถทำได้นะคะช่วงนี้ไลฟ์สดหน่อยนะใครที่ค้าขายทางออนไลน์หรือว่าโซเชียลนะคะนะเพราะว่าเราช่างพูดช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆทำได้ดีนะคะนะเรียกว่ายิ่งงานทางด้านออนไลน์นะคะ ค่อนข้างจะ happy นะคะมีความสุขนะคะลูกค้าเยอะด้วยนะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะหรือบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูก็สามารถทำได้ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ sixth sense แม่นด้วยนะคะฝันแม่นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะบางคนถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานนะคะหรือว่าใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือใครที่โสดจริงๆก็จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ เลขที่บ้านนะคะจะให้โชคหรือว่าบางคนอาจจะได้จากบุตรหลานบริวารนะคะถามบุตรหลานบริวารนะคะชอบเลขอะไรก็เอามาเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธ The Chariot ช่วงนี้คนวันพุธเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ นะบางคนนะคะใครที่คิดอยากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จหรือบางคนก็มักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะส่วนทางด้านของ ใครที่อยากเปลี่ยนรถใหม่บางคนนะคะอยากซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะจะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จนะคะราชินีพระจันทร์นะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่วงนี้คนผู้หญิงก็มักจะเกี่ยวข้องนะคะหรือว่างานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะแจมตลาดได้นะคะนะโดยเฉพาะประเภทความสวยความงามนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะจะ เรียกว่าจะมีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะ หรือตัวเราเองก็มักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมเสริมเติมแต่งความสวยความงามบางคนก็ช้อปปิ้งนะคะตามห้างได้ด้วยนะคะสี่เหรียญนะคะต้อง ต้องประหยัดต้องมัธยัสถ์ด้วยช่วงนี้นะคะด้านของการเงินต้องรู้จักคุณค่าของการเงินนะคะ นะเขาเรียกว่าต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ดีนะคะใครที่ชอบ อ่าคุณคุณผู้หญิงนะคะก็เรียกว่าต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้การจ่ายด้วยนะคะ ห้าไม้เท้านะคะการงานวันนี้ เหนื่อยนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้อาจจะเขาเรียกว่า ขัดแข้งขัดขากันได้นะคะกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะหรือว่าบางคนก็กับลูกค้าเราก็ต้องระวังเราก็ต้องรอบคอบกับคนกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะห้าไม้เท้านะคะก็เรียกว่าเป็นรูปของคนตีกันนะคะนะมันอาจจะมีปัญหามีมันอาจจะมีปากเสียงที่เถียงกันไปเถียงกันมาทำให้เรา ไม่สบายใจได้นะคะนะแต่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ทำให้เราเครียดเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ดีอยู่นะคะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองคนโสดมีโอกาสพบคนถูกถูกใจได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะหมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขเจ็ดสองสี่ ห้านะคะเจ็ดสองสี่ห้า ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไร โหคนวันพฤหัสดวงดีค่ะ Wheel Fortune นะคะเป็นไพ่แห่งความโชคดีนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคหรือเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะมรดกก็ได้นะคะจากบรรพบุรุษหรือใครที่คิดอยากจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะโดดเด่นในเรื่องของเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ Tower นะคะบางคนก็เรียกว่าทุกขลาภได้เหมือนกันนะคะได้เงินมาก้อนใหญ่ก็มีโอกาสเสียเงินก้อนได้เหมือนกันนะคะนะใครที่มีโชคมีลาภก็ต้องรีบแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะหมดกับการ ปลูกสร้างก็ได้ซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมร้านร้านค้าก็ได้หรือว่าเขาเรียกว่าโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งคนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครบางคนมีโอกาสร่วมงานอาวมงคลนะคะหรือว่าเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะ เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลมักจะเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลนะคะสี่ ไม้เท้านะคะการงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานนะคะแบบกระทันหันได้ด้วยจุดหักเหนะคะแต่มันก็จะได้ในสิ่งที่ดีกว่านะคะนะด้วยอิทธิพลของ Wheel of Fortune ด้วยอิทธิพลของสีไม้เท้านะคะหรือว่าใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะหกเหรียญรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะแต่เราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะช่วงนี้เขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับการทำบุญมักจะหมดไปกับการให้ทานการบริจาคทานมักจะหมดไปกับคนที่เรารักนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เราเป็นห่วงนะคะหรือว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่หมายเลขศูนย์หกสี่หกนะคะ ศูนย์หกสี่หก ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสิบถ้วย ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันกันพักผ่อนร่วมกันนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความจินตนาการโปรเจกต์ความคิดไอเดียเข้ามาในความในสมองมากมายนะคะ บางคนคิดอยากจะทำสิ่งนั้น คิดอยากจะทำสิ่งนี้ หรือบางคนก็คิดอยากจะไปกินอาหารที่นั่น อยากจะไปทานอาหารที่นี่นะคะเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับ ความสุขมักจะเกี่ยวข้องกับการกินการทานอาหารนอกบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ The Emperor นะคะ มีโอกาสเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครที่คิดอยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ หรือช่วงนี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานมีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ของการงานนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ประสบผลสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา หรือเรียกว่าผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ในตำแหน่งหน้าที่นะคะห้าดาบนะคะ บางคนก็อาจจะมีบ้างโดนขัดแข้งขัดขานะคะ จากเพื่อนร่วมงานนะคะ นะเขาเรียกว่าโดนสกัดนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ได้ แต่ยังไงเราก็เรียกว่าขอให้เรา เงียบขอเราใจเย็นไว้นะคะตำแหน่งหน้าที่ของการงานก็เรียกว่ามีโอกาสเติบโตได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสดก็มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติ หรือเป็นคนหน่วยงานราชการได้นะคะ ก็ หาเวลาเดินทางบ้างนะคะ มีโอกาสเจอเจอกันใน นอกสถานที่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่หมายเลขศูนย์เจ็ด สี่ห้านะคะ ศูนย์เจ็ดสี่ห้านะคะ คนวันเสาร์ราชินีเหรียญ วันนี้คนวันเสาร์การเงินดีค่ะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครรอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ บางคนมีโอกาสเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ หรือก็เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้าเลย โดยเฉพาะงานทางด้านธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จสี่ถ้วยนะคะ ไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ วันนี้เราอย่าไปเร่งนะคะ อย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆที่เราได้คาดหวังไว้นะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะต้องเผื่อใจบ้างกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ห้าไม้เท้าโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ วันนี้อาจจะเหนื่อยนะในเรื่องของการงานนะคะ เหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ หรือเหนื่อยกับการแข่งขันนะคะ บางคนเขาเรียกว่างานที่ทำประเภทเดียวกันกับเราแข่งขันสูงนะคะนะรวมทั้งใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะ ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งนะคะ มีโอกาสเถียงกันไปเถียงกันมาได้นะคะทำให้เราก็เรียกว่าบางคนก็อาจจะกับลูกค้าก็ได้นะคะ เราไม่ประมาทนะคะ หรือว่ากับคนใกล้ตัวก็มีโอกาสได้ด้วยเหมือนกันนะคะเก้าเหรียญนะคะ แต่ด้านของการเงินดีค่ะ การเงินเขาเรียกว่าผู้หญิงผิวขาวมักจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ ณช่วงนี้นะคะ การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับลำไส้กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นอยู่แล้วมีโอกาสหวนกลับมานะคะ หรือใครที่แบกของหนักยกของหนักพวกนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะคะ ปวดแข้งปวดขาปวดไหล่ปวดบ่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้นะคะ ชอบเลขอะไรนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ต้องอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจก็มีโอกาสเฉียดได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ สี่ ห้า เก้านะคะศูนย์ สี่ ห้า เก้านี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับความทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ